ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้จะมานำเสนอเมนูอาหารอีสานสุดแซ่บนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ในช่วงฤดูกาลนั้นๆเท่านั้นกับเมนูยำไข่มดแดงค่ะ เอาละค่ะ เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนที่ควบคุมอาหารก็สามารถทานได้นะคะ เพราะว่าให้ไขมันที่ต่ำมากแล้วก็ให้โปรตีนที่สูง ช่วงนี้เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เมื่อทราบส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ปัจจัยหลักที่สำคัญของเราสำหรับเมนูนี้ก็คือไข่มดแดงนะคะสำหรับใครที่จะทานสดก็ทานได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้มันสุกนิดนึงนะคะ ก็สามารถนำไปลวกกับน้ำร้อนได้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ไข่มดแดงหลังจากนั้นเราจะใส่พริกป่นกันเลยค่ะ พริกป่นนะคะ เทลงไปเลยค่ะ พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเราสามารถใช้ข้าวคั่วที่เป็นข้าวข้าวเหนียวก็ได้นะคะนำไปคั่วก็จะได้หอมยิ่งขึ้น ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่มดแดงที่เรานำมาทำจะไม่มีมดแดงหรือว่าแม่เป้งรวมไปด้วยเราจะต้องใส่บีบมะนาวเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราคนได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย แล้วเราก็จะเอาผักมาใส่เพื่อปรุงรสให้มันมีความหอมแล้วก็กลมกลืนเข้ากับไข่มดแดงที่เรา นำมาทำนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด ผักรวมนะคะ ก็จะมีใบมิ้นท์มีสาระแหน่ มีต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วเราใส่พริกหั่นซอยนะคะ เข้าไปมันจะได้เพิ่มรสชาติที่เข้มข้นรสเด็ดเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบรสเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราใส่เพื่อให้ไข่มดแดงของเราได้จัดจ้านยิ่งขึ้น อ่ะคนลงไปเลยค่ะ เมื่อทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับยำไข่มดแดงรสเด็ดค่ะ เรียกได้ว่าน่าทานมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำที่บ้านกับครอบครัวก็สามารถทำได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ไข่มดแดงใหญ่มากเลยค่ะ แบบน่ากินมากหาได้ในช่วงฤดูกาลแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ ชิมกันเลยค่ะ อืม มีความหอมมันนะคะ แล้วก็ หอมเครื่องข้าวคั่วขึ้นมาเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับครั้งหน้าอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะมานำเสนอเมนูอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ